หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำข้าวมันไก่นะคะ วันนี้ใช้ไก่เป็นตัวนะคะ ข้าวมันจะใช้ข้าวมันทำเป็นหุงเป็นสีเหลืองนะคะ
น้ำเดือดปุดๆแล้วนะคะเราเอาไก่ลงไป
เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
หม่ามี้ใช้ไก่ทั้งตัวนะคะวันนี้
น้ำจิ้มรสเด็ดมีสูตรให้ด้วยนะคะ
ลงไปแบบนี้เลย พอดีเป๊ะ เสร็จแล้วก็ปล่อย ตุ๋นน้องไปเรื่อยๆจนเปื่อยนะคะ เดี๋ยวหม่ามี้ให้เดือดเดือดแบบปุดๆเสร็จแล้วหม่ามี้จะผ่อนไฟลงนะ เคล็ดลับทำให้ของที่เราจะตุ๋นให้เปื่อยเร็วนะคะ เราใส่ช้อนสแตนเลสลงไป1อันนะคะ จะได้ปล่อยจะเปื่อยเร็วขึ้นมาเป็นอีกครึ่งเท่าตัวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเดือดสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไก่กันค่ะ หม่ามี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตุ๋นน้อง สุกแล้วค่ะ ตึงเปี้ยะหนังตึงเปี้ยะ เห็นไหมหอมมาก สวยเลยค่ะ ตึงมากอวบๆตุมๆตึงๆใช้ไฟอ่อนๆค่ะหนังจะตึงเห็นไหม ข้าวมันไก่ เดี๋ยวหม่ามี้เอาน้ำซุปไปหุงข้าวนะคะ เดี๋ยวจะทำวิธีหุงข้าวมันไก่แบบง่ายๆให้ดูนะคะ วันนี้จะทำข้าวมันไก่สีเหลืองนะคะข้าวมันสีเหลืองใส่ขมิ้นลงไปด้วย มาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะหม่ามี้ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ต้นผักชีนะคะเดี๋ยวปั่น แล้วเดี๋ยวมาผสมให้ดูนะคะ เดี๋ยวหม่ามี้เอา เต้าเจี้ยวนะคะเอาเต้าเจี้ยวใส่ นี่หม่ามี้เอาเต้าเจี้ยวใส่ลงไปปั่นพร้อมกันนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะนี่หม่ามี้ใส่น้ำตาลทราย ช้อนชาหนึ่งแล้วก็ชูรสนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลา ระวังนะคะเพราะว่าเต้าเจี้ยวมันเค็มอยู่แล้วนะ น้ำปลาเสร็จแล้วใส่หม่ามี้ใส่มะนาวนะคะ จะปรุงรสไปให้ อันนี้ไม่ใส่ขิงนะคะเพราะว่าแฟนป้อมเขาไม่ชอบกินขิงก็เลยไม่ใส่เด็กๆก็กินได้ เราก็ adapt เอานะคะปรับเปลี่ยนแปลงเอาเนาะคนไหนไม่ชอบกินขิงเราก็ไม่ต้องใส่ คนค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีแทนใส่กระเทียมแทนก็ได้นะคะเสร็จแล้วถ้าเราอยากกินขิงเราก็กินสดๆแก้มเอาเนาะมันไม่มีขิงแต่ว่าไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่หม่ามีถ้าอยากให้ถ้ามันเค็มแต่ว่าน้ำยังไม่เยอะก็ใส่น้ำอุ่นเพิ่มเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่หม่ามีจัดจานเสร็จแล้วนะ อยากให้สีสวยหม่ามีเลยเอาน้ำซีอิ๊วดำหวานใส่ลงไปนะคะกลายเป็นสีสวยเห็นไหมเอาซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำอะค่ะ ใส่ลงไปนะมันก็จะเป็นเหมือนข้าวมันไก่ของเราเนี่ยแต่ทีนี้มันไม่ได้ใส่ขิงแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าบางคนไม่ใส่ขิงก็ไม่ต้องกินนะคะขิงมีแต่ไม่ใส่ แซ่บคือเก่าเนาะเอารสชาตินะคะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ได้แล้วค่ะใส่เยอะๆอยากทำกินเองใส่น้ำจิ้มเยอะๆแต่ อยากให้สีสวยหม่ามีเลยเอาน้ำซีอิ๊วดำหวานใส่ลงไปนะคะกลายเป็นสีสวยเห็นไหม เอาซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำอะค่ะ ใส่ลงไปนะมันก็จะเป็นเหมือนข้าวมันไก่ของเราเนี่ยแต่ทีนี้มันไม่ได้ใส่ขิงแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าบางคนไม่ใส่ขิงก็ไม่ต้องกินนะคะขิงมีแต่ไม่ใส่ แซ่บคือเก่าเนาะเอารสชาตินะคะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ได้แล้วค่ะใส่เยอะๆอยากทำกินเองใส่น้ำจิ้มเยอะๆแซ่บ เรามาหุงข้าวกันนะคะอันนี้หม่ามีล้างข้าวแล้วนะเอาน้ำไก่ เอาน้ำต้มไก่มาใส่นะคะ หม่ามีเอาน้ำที่หม่ามีต้มไก่ไว้ทำ ข้าวมันไก่นะคะมาใส่เท่าน้ำที่เราหุงข้าวเลยนะคะ นี่เลยเสร็จแล้ว วันนี้จะทำข้าวมันสีเหลืองนะคะหม่ามีใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นค่ะ ข้าวสีเหลืองนะคะ ผงขมิ้น เสร็จแล้วหม่ามีจะใส่ กระเทียมเจียวนะคะ ที่หม่ามีทำไว้แล้วก็คนค่ะ คนให้ขมิ้นแตกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ขิงลงไปนะคะหม่ามีเอาใส่ขิงใส่ในข้าว เสร็จแล้วก็กดหุงปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาหุงมาดูตอนข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หอมฉุยเลย ข้าวเป็นเม็ดสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่คือข้าวบาสมาติที่หม่ามีลงไว้นะ หอมมากค่ะ หอมทะลุโทรศัพท์ เดี๋ยวจะใส่จานให้นะ ข้าวมันไก่
เสร็จแล้วค่ะข้าวมันไก่ของมามีวันนี้ใช้บรอกโคลีนะคะ ผักอย่างอื่นไม่มี เอาผักมาเอาไก่มาหั่นมาสับนะคะ แล้วก็จัดเรียงใส่จานให้สวยงาม ข้าวออกมาน่าทานมากเลยนะคะ หอมฉุยเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ